ปีนี้คาดว่าจะถึง 400 ล้าน
ทำรถบัสอะพี่ท่องตับนี้ได้ไหมก็รถบัสรถเบนซ์รถเข็นรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์อีซูซุโควต้า
ไม่ได้ครับผม
ผมจะเลือกข้อที่ผมอ่านชัดที่สุดนะฮะเพราะข้ออื่นมันตัวเล็ก
คุณทำเลสิกมาแล้วอะ คุณเบนซ์อัปเทค
อาเช่
จริงแล้ว ISO เนี่ย บริษัทใช้เงินซื้อมาครับผม ไม่ใช่นะครับผม ไม่ใช่ครับ ย้อนไปตอนนั้นนะครับก็เรียนอยู่ที่ประมาณปี 4 ที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็มีความหลงใหลมี passion นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางการท่องเที่ยวแล้วก็ชอบเรื่องของตัวรถบัสแล้วก็โอเคอาจจะไม่ได้เป็นแค่จินตนาการ แต่ช่วงนั้นนะครับเรื่องของ GDP ด้านการท่องเที่ยวเนี่ยก็มีการเติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เห็น gap ว่ารถบัสผู้โดยสารนักท่องเที่ยวเนี่ยไม่เพียงพอ ก็เลยคิดว่ามันมีโอกาสที่เป็น passion ด้วย แล้วก็ทำให้มันเป็น commercialize ได้ด้วยก็เลยเริ่ม business เล็กๆ จากตัวรถบัสคันแรก 1 คัน
แม้จะเป็นนักศึกษาแพทย์ที่ไม่มีความรู้ด้านการทำธุรกิจ แต่ด้วย passion ที่แรงกล้า บวกกับความมุ่งมั่นอยากทำธุรกิจจากสิ่งที่ชอบ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร อุปสรรคมากแค่ไหน ด้วยความสู้ไม่ถอย กัดไม่ปล่อยทำให้ Thanatwit Travel เติบโตอยู่มาได้นานกว่า 20 ปี จากที่มีรถบัสเพียง1คัน ปัจจุบันมีรถบัสให้บริการเช่าถึง 250 คันค่ะ
Thanatwit Travel Group พร้อม 3 4
มืออาชีพด้านการขนส่งผู้โดยสาร ใส่ใจในงานบริการ มุ่งพัฒนางานคุณภาพ และความปลอดภัยทางถนนอย่างต่อเนื่อง เฮ้
การเรียนแพทย์ได้สอนให้คุณธนัทเห็นถึงความสำคัญและคุณค่าของชีวิตคน เมื่อทำธุรกิจรถบัสที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ Thanatwit Travel จึงเน้นที่คุณภาพมาตรฐานด้านความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่ง
ไม่ได้แข่งเรื่องของความหรูหราของตัวรถ ไม่ได้แข่งเรื่องราคาถูก แต่แข่งด้วยของความเป็น standard เรื่องของความปลอดภัย พอเรามี core value เราเห็นคุณค่าของเราชัดเจน เราต้องทำสิ่งนี้ให้สังคมรับรู้ ให้เกิด awareness รับรู้ว่าถ้าคิดถึงการเดินทาง คิดถึงความปลอดภัย คิดถึงธนัทวิทย์นะ ถ้าเราสามารถ deliver หรือส่งมอบคุณภาพบวกกับความปลอดภัยได้แล้วครับ ยังไงเราก็เป็นแบรนด์ที่ผู้โดยสารผู้ใช้บริการเนี่ยมีความมั่นใจแล้วก็เลือกใช้
<laughs>
ใน day one ที่เริ่มธุรกิจครับผมทำหน้าที่ทุกอย่างครับตั้งแต่รับงานพิมพ์ใบเสนอราคาส่งใบเสนอราคาทำใบแจ้งหนี้เก็บเงินดูการชำระเงินดูทุกอย่างเคยมาล้างรถด้วยทำความสะอาดรถด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้เราเนี่ยใน day one ที่เริ่มเนี่ยก็คือจุ๋มจิ๋มทั่วไปแทบจะหลักหมื่นหลักพันหลักแสนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยเราเองก็มีรายได้ช่วงก่อนโควิดก็แตะเกือบ30 ล้านแต่ช่วงโควิดเนี่ยก็ชะลอก็อยู่ที่ประมาณ170 170 200ตอนนี้ก็ปีนี้ก็กลับมาคาดว่าปีนี้นะครับก็น่าอยู่ที่ประมาณ400 ล้าน
400 ล้าน โอ้โห ปังสุดๆเลยค่ะ แต่ไม่ได้ปังเฉพาะรายได้นะคะ ยังมีรางวัลต่างๆ มาการันตีคุณภาพมากมายหลายรางวัลเลยค่ะ
ทุกธุรกิจต้องการความสำเร็จและทุกความสำเร็จย่อมมี SECRET ของตัวเอง ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ SME Secret จับเคล็ดรวย MASTER และทั้งหมดนี่คือทีมสายลับจับเท็จของเราในวันนี้ครั
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
ับ
บ
นะฮะ เจ้าของธุรกิจระดับ master นะครับ ที่จะมาร่วมแชร์เคล็ดรวยกับพวกเราในวันนี้ Thanatwit Travel
สวัสดีครับ Work hard Work smart เพื่อส่งมอบคุณภาพควบคู่ความปลอดภัย Comfort and Safety on the road ครับ
สุดยอด วันนี้ขอให้ทีมสายลับนะครับ เริ่มต้นจากการล้วงความลับออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับ ได้เวลา จับเคล็ดรวย อ่ะซักเลยครับผม เดี๋ยวอะไรเรียกว่าเป็นหมอคืออะไรฮะ
เขาก็เป็นนายแพทย์ใช่ไหมฮะเมื่อกี้
เรียนจบที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาครับแล้วก็ไปใช้ทุนที่โรงพยาบาลรามาตอนเรียนอยู่ปี 4 ก็เริ่มธุรกิจตั้งแต่ day one ก็เริ่มจากรถบัส1คันแล้วก็ค่อยเติบโตมาเรื่อย
ตั้งแต่ทำธุรกิจเกี่ยวกับรถมาอุปสรรคครั้งไหนที่ใหญ่ที่สุดจนท้อถอยจะเลิกทำมีไหมฮะ
ก็ไม่เคยมีคำว่าเลิกทำครับแต่อุปสรรคมีมาไม่หยุดไม่หย่อนครับช่วงของอาจจะมีเรื่องของสนามบินมีช่วงการปิดเรื่องของช่วงโควิดเพราะโควิดนี่มันกินระยะเวลานานถึง3ปี
ครับ
แล้วก็ของธุรกิจเราคอหลักเนี่ยมันเป็นเรื่องของตัว
ท่องเที่ยว
ท่องเที่ยว
ทำรถบัสอะ พี่ท่องตับนี้ได้ไหมรถบัสรถเบนซ์รถเข็นรถไถ
อะไรของมึงเนี่ย
ไหนลองตัวอย่างไหนลองตัวอย่างอย่าไปขำดิเดี๋ยวเขาจะได้ดูตัวอย่างเอาดู
ผมว่าเอาเวลาตลกเล่นอะมีรถอะไรบ้างมึงต้อง
มันมีอะไร
มีอะไรบ้าง
เริ่มจากรถบัสก่อนนะ
เออ
ก็รถบัสรถเบนซ์รถเข็นรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์อีซูซุคูโบต้าฮอนด้าคาวาซากิอีซูซุ
ตัดนี้ได้ไหมฮะ
ต้องขออภัยครับไม่ได้ครับผม
พี่ว่าอะไรคือจุดเด่นของธนัทวิทย์
จุดแข็งน่าจะอยู่ที่ตัวรถตัวคนแล้วก็ตัวระบบโดยให้ความสำคัญมากที่สุดกับตัวระบบคนนี่ก็สำคัญ การลงทุนที่คนนะครับมันเหมือนเป็นการลงทุนที่เป็นการลงทุนระยะยาวทำให้บริษัทเนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตการเติบโตแบบมั่นคงเพื่อไปสู่ตัว sustainable
ได้ข้อมูลประมาณหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
ครับ
ผมอ่ะหมดเวลาจับเคล็ดครับผม
โอ้
วันนี้มี5ข้อด้วยกันครับไปดูซิว่ามีอะไรบ้าง
ถึงเวลาที่ทีมสายลับจับเคล็ด SME Secret จะต้องมาจับเคล็ดรวยกันแล้วล่ะค่ะ ว่า 3 เคล็ดรวยของ Thanatwit Travel มีข้อใดบ้าง
นี่ข้อ1นะฮะสร้างมาตรฐานธุรกิจรถทัวร์ด้วยมาตรฐาน ISO ข้อ2ครับเปลี่ยนรถสันดาปเป็นรถ EV 100% เพื่อส่งสิ่งแวดล้อมที่ดีกับลูกหลานไปเลย 3 ครับ transform บริษัทรถทัวร์ธรรมดาสู่การเป็น Tech Company 4ครับเมื่อดำเนินธุรกิจได้กำไร แล้วก็มีความมั่นคงในธุรกิจแบบนี้แล้วนะครับต้องเริ่มคืนสิ่งดีๆกลับให้สังคมเต็มที่ ข้อ 5 ครับใส่ใจในความปลอดภัยจากแนวคิดแบบบุคลากรทางการแพทย์พี่แอนคิดว่าข้อไหนใน 5 ข้อนี้คือข้อเคล็ดจริง
ช่วงนี้มันต้อง tech เลย
อ๋อ
คือ SME อะค่ะ ต่อไปเนี้ย นามสกุลอะไรก็แล้วแต่ต้องลงท้ายด้วย tech เสมอ
คุณจะทำอะไรตอนนี้
เนาะ
ใช่ค่ะ
ธุรกิจอะไรตอนนี้ต้องเอามีเทคเข้ามา
ไม่ว่าจะเป็น Agri-Tech ก็คือการใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการเพาะปลูกหรือทำการเกษตรนะคะ
ครับ
เพื่อให้เป็นอุตสาหกรรม
พี่แอนเลือกข้อ 3 ว่าเป็นข้อเคล็ดจริงนะครับก็คือ transform ธุรกิจรถทัวร์ปกติธรรมดา
ครับ
ให้กลายเป็น tech company ให้ได้นะ
อืม
เอามาที่พี่เบนซ์อาปาเช่ของเราบ้างนะครับเลือกข้อไหนฮะ
ครับ ผมจะเลือกข้อที่ผมอ่านชัดที่สุดนะฮะเพราะข้ออื่นมันตัวเล็ก
คุณทำเลสิกมาแล้วอะ คุณเบนซ์อัปเทค
อาปาเช่
ทำเลย เมื่อเช้าหยิบ
พี่แอนบอกว่าต้องลงท้ายด้วยเทค
อ๋อต้องมี tech แล้วอ๋อ
สมัยนี้ต้องลงท้ายด้วยเทคเบนซ์อัปเทค
เมื่อเช้าหยิบแว่นกูหยิบแว่นมาผิดมันลืมมาใส่เลนส์มาให้
ไอ้บ้า
มันลืมใส่เลนส์มามันก็เลย ผมคิดว่านะฮะความปลอดภัยต้องมาก่อนอันดับหนึ่งเดี๋ยวนี้มันมีข่าวเรื่องคนขับ error ที่พี่แอนบอกเนี่ย
ใช่ใช่
บางทีไปดื่มไปเสพไปอดนอนอะไรมาไม่รู้ไปลงเขาผมว่าข้อ5ฮะใส่ใจความปลอดภัยด้วยแนวคิดบุคลากรทางการแพทย์
มาถึงพี่จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มบ้างพี่จุ๊บจิ๊บเลือกข้อไหนฮะ
ครับ ผมว่าข้อหนึ่งครับ สร้างมาตรฐานธุรกิจรถทัวร์ด้วยมาตรฐาน ISO คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาได้มาตรฐานเขาดูแลใส่ใจจนได้มาตรฐานรองรับมาแบบนี้ก็เลยไว้เนื้อเชื่อใจเดินทางไปกับพี่เขาได้ทุกที่
แต่ข้อ 2 นี่ก็น่าสนใจนะฮะถูกไหม
EV อาจจะเป็นแบบว่าอาจจะเป็นสิ่งใหม่ที่กำลังทำอยู่แล้วก็ ยังใช้เวลากับ EV สักพักหนึ่ง
ก็เลยไม่ใช่เคล็ดรวยของเขาที่ทำให้เขามาถึงจุดนี้ได้
ครับ
ใช่ครับ
ยังไม่ใช่ 4 ที่ข้ามไปนะครับต้องเริ่มคืนสิ่งดีๆให้กับสังคมเต็มที่ทำไมไม่เลือกข้อนี้ฮะ
ผมคิดว่าแกไม่น่าจะทำเพื่อสังคมขนาดนั้น
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยไปพูดอะไรขนาดนั้นดูเดี๋ยวคอตกเลยนะ
งั้นมาดูดีกว่าว่าจริงหรือไม่จริงนะครับข้อที่1นะครับสร้างมาตรฐานธุรกิจรถทัวร์ด้วยมาตรฐาน ISO นะครับนี่คือข้อเคล็ดจริงหรือเคล็ดหลอกครับพี่นัท
เคล็ดจริงครับผม
โอ้โห
โอ้โห
เนื่องจากว่าผู้บริโภคจะซื้อสินค้าและบริการของเราอ่ะเราต้องทำให้เขามั่นใจก่อนจริงๆแล้ว ISO เนี่ย บริษัทใช้เงินซื้อมาครับผม
นะ
ไม่ใช่นะครับผม
เฮ้ยตอบแบบออนไลน์ว่ะ
ไม่ใช่ครับก็คือว่า
ไปแวะเล่นมุกซะแล้ว
ในส่วนของตัวมาตรฐาน ISO เนี่ยคือเราอ่ะไม่ได้ทำตามที่ ISO บอกให้ทำเนี่ยต้อง clarify ให้ SME ทั่วประเทศเข้าใจเลยคือในกระบวนการผลิตกระบวนการบริการที่เราทำอยู่เนี่ยเราอาจจะมีการปรับบางโมดูลบางฟังก์ชันให้มันได้มาตรฐานและนำสิ่งที่เป็นตัวเราเนี่ยแหละไปขอการรับรอง
มาฮะข้อ 3 ครับพี่แอนเลือกไว้ว่า transform บริษัทรถทัวร์ธรรมดาสู่การเป็น tech company ข้อนี้เป็นข้อเคล็ดจริงหรือ เคล็ดหลอกครับ
เป็นเคล็ดจริงที่ถูกต้อง 1,000,000%และเป็นโลกของ
โอ้โห
future ครับผม
เห็นไหม
ยังไงฮะ
ระดับด็อกเตอร์
สมควรได้รางวัลซ้ำสอง
การคิดนวัตกรรมการบริการใหม่ๆอะไรก็ตามที่มี newness และ commercialize ได้ scale up ได้เนี่ยอันเนี้ยต้องเอาเข้ามาใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้าเรายังไม่พร้อมเราก็ IDE คือรับมาก่อน drop เนี่ย driven มาก่อนแต่ถ้าจะดีกว่าต้องเป็น IBE ให้ได้คือ Innovation Based Enterprise อย่างที่บริษัทเนี่ยเริ่มแล้วที่เราจะต้องสร้างฐานนวัตกรรมด้วยตัวเราเองในเรื่องของการดีไซน์ตัวรถทำไงล่ะให้น้ำหนักมันเบาลงเพราะน้ำหนักเบา load balance น้อยอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงก็ยิ่งน้อยธุรกิจก็ยิ่งมีกำไรทำไงล่ะที่เราจะมีนวัตกรรมการบริการนวัตกรรมการตรวจปล่อยรถ
ครับ
low call แล้วก็รวมทั้งตัวที่เป็นตัวสาย tech ที่ต้องมีตัวแอปพลิเคชันทำไงที่จะมี driver app มี passenger app นะครับแล้วก็ตัว admin panel ถ้าเรามี3ส่วนอันนี้มันก็จะทำให้เกิดการเชื่อมโยง connect กัน
คือ tech เนี่ยมาช่วยลดต้นทุนมาช่วยเพิ่มโอกาสทางธุรกิจด้วย แล้วก็ทำให้ธุรกิจเติบโตได้นะครับ
ครับ
ข้อ 3 นี่ข้อเคล็ดจริงนะครับ ไปข้อสุดท้าย
พี่แจ็คครับ ผมกลัวถูกสองคนแล้วใช่ไหมฮะ
ฮะ อะไร ทำไมฮะ
อ่า
กลัวเป็นผมแล้วเกิน
<laughs> ตอบไปแล้วนะฮะ5ครับ ใส่ใจในความปลอดภัยจากแนวคิดแบบบุคลากรทางการแพทย์เป็นข้อเคล็ดจริงหรือเคล็ดหลอกครับ
เคล็ดจริงครับผม
แค่นี้ก็ดีใจแล้ว
ก็คือช่วงที่เราเป็นนักเรียนแพทย์ประมาณ6ปีครับเราก็ถูกหล่อหลอมเจตคติทัศนคติด้านความปลอดภัยถ้าโจทย์คือความปลอดภัยทำยังไงล่ะที่จะทำให้เกิดความปลอดภัยแล้วก็มาคิดเรื่องของ
ครับ
RTS Performance Factor คือปัจจัยสัมผัสความเสี่ยงว่ามีปัจจัยอะไรบ้างล่ะที่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงที่จะเกิดความไม่ปลอดภัยเช่น Over Speed ความเร็วเกินความเหนื่อยล้าจากการขับขี่เกินเรื่องของการตรวจเช็ครถเรื่องของการตรวจแอลกอฮอล์ตรวจสารเสพติดรวมทั้งเรื่องของการ educate การอบรม training ตัวพนักงาน
แนวคิดถือว่าสุดจริง ๆ นะฮะ
เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาเติบโตขนาดนี้อืม
Mindset อืม
เรื่องของการเปลี่ยนรถจากสันดาปเป็น EV ฮะยังไม่ใช่เคล็ดรวยในปัจจุบัน แต่มันก็น่าสนใจนะฮะ
คือข้อนี้ที่มันหลอกคือการใช้ EV 100% เนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่ SME ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนทีเดียวทั้งหมดได้ยกอย่างเช่นรถ EV คันละ8ล้านเราเปลี่ยนทีเดียวที่ต่าง200คัน
อืม
1,600 ล้านมันเป็นไปไม่ได้ครับเราต้องมีการวางแผนอันนี้มันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า
ครับ
New S Curve ครับคือมันไม่ใช่เป็นเคล็ดรวยที่ผ่านมาแต่เป็นเคล็ดรวยในอนาคตครับผม
สิ่งที่ต้องทำแน่นอนในอนาคตนะ
โอ้โห
ไม่ไง
ฮะ อีกข้อหนึ่งนะฮะดำเนินธุรกิจที่ต้องคืนกลับสิ่งดีๆสู่สังคมอ่ะคือต้องดำเนินธุรกิจจนกำไรและพอนั้นก็อาจจะได้แบ่งกำไรไปข้อทุกธุรกิจก็ทำแบบนี้
อืม
เรื่อง CSR เนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญแต่ดีกว่านั้นเราทำ CSR in process คือเราทำดีในกระบวนการของเราเช่นเราเลือกรถห้างรถที่มีระบบ ABS ซึ่งจะแก้pain point เรื่องของรถทัวร์เบรกแตกตกเขาอุบัติเหตุ เรามีการเป่าแอลกอฮอล์ทุกเที่ยววิ่ง นั่นก็คือเรารับผิดชอบกับผู้โดยสารตลอดเวลาแล้ว เรามีการตรวจเช็ครถตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ย CSR ของเราครับคือเราไม่ได้ทำทั้งมีกำไรแล้วไปทาสี
ไม่ได้คำนึงถึงตอนกำไร
ไปนั่นครับ แต่เราทำตั้งแต่ day one ตั้งแต่เริ่ม เพราะฉะนั้น CSR in process ผมคิดว่ามันจะมีผลยั่งยืนกว่า CSR after process ครับผม
ทีนี้พี่แอนครับสสวเองเนี่ย5 ปีซ้อนกับเขาไม่ต้องเห็นอะไรบางอย่างแล้ววันนี้เองเนี่ยสิ่งที่เขาคิดกับสิ่งที่สสวส่งเสริมเนี่ยมันจูนมันตรงกันยังไงบ้างพี่แอนนะ
น้องเขาเนี่ยเขาจะวาง strategy หรือว่า โมเดลในการทำ business ที่ดีนะคะคือ based on ความปลอดภัยของผู้โดยสารนะคะแล้วก็คุณภาพเป็นหลักค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ
ดี เริ่ม ใช่
sustainable ก็คือทำให้ธุรกิจเติบโตอย่างยั่งยืนเราเห็นการเจริญเติบโตนั้นมาตั้งแต่แรก
ยั่งยืนครับ
ๆ เลยนะคะ
ครับ
จนตอนนี้เข้ามาถึงตรงนี้ เรียกได้ว่าเป็นจุดสูงสุดหรือว่าเขาเรียก Smart SME
ของสสวแล้ว
นะคะก็คือของสสวแล้วนะคะ
รถของ Thanatwit นะฮะที่บอกว่าตั้งแต่เริ่มนะฮะ
ครับ
ดีไซน์ให้ดูเรียบหรูนะครับระบบความปลอดภัยเขาเป็นอย่างไรเดี๋ยว ผมขออนุญาตพาอีก2คนไปเล่นที่รถก่อนนะฮะพี่แอนครับ
ไม่ใช่ฮะทำไมเทปอื่นก็เอามาไว้ตรงนี้ทำไมไม่เอารถเข้ามาที่สตูฮะ
ตอนแรกจะทุบประตู
ขับเข้ามาได้เลยครับขับเข้ามาได้เลย ถอยเลยครับถอยมาเลย
ไปดูข้างนอกดีกว่า มันแคบแล้ว
เข้าไม่ได้ รถบัสคันใหญ่ครับ
ใหญ่
อ๋อ
เดี๋ยว
ขนาดไหนพี่
ใหญ่ขนาดไหนเอ้าไปดู product เขาใหญ่เลยต้องใช้พื้นที่ด้านหน้า เอ้าเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนหน่อยที่บอกว่าเป็นระบบ VIP เบาะนั่งสบายกว้างขวางจริงไม่จริงขึ้นไปดูหน่อย
จริงครับป้า
เชิญครับ
ไป
ก็ในส่วนของ Product ตัวนี้ครับก็จะเป็นรถที่เป็นรถแบบเกรดพรีเมียมครับก็คือเราจะเน้นเรื่องของความเรียบหรูของตัวรถตอบโจทย์การใช้งานคืออาจจะเรียบง่าย แต่ว่าเน้นที่ตัวฟังก์ชันครับรถคันนี้ก็โครงสร้างแชสซีเนี่ยก็เป็นแชสซีที่นำเข้าจากตัวสวีเดนเพราะฉะนั้นจะได้เรื่องของตัว World Class Standard เรื่องของความปลอดภัยความนิ่มนวลมีระบบเบรก
ความปลอดภัย
ABS มี retarder ส่วนภายในตัวถังรถเนี่ยเราก็ออกแบบให้มันแบบเรียบหรูอย่างตัวอย่างเพดานนี่ก็ใช้เป็นอลูมิเนียมคอมโพสิตน้ำหนักเบา ตัวเบาะก็ใช้เป็นเบาะ VIP 21 แล้วก็พื้นเนี่ยเป็นพื้นไม้พลาสวูดก็คือรักโลกด้วยไม่ใช้ไม้จริงแล้ว เราสามารถลดน้ำหนักตัวรถเนี่ยได้ถึง 2 ตัน 2,000 กิโลจากตัวรถบัสทั่วไปเพราะวัสดุมันเบาลงอะครับน้ำหนักที่โหลดลงรถก็จะน้อยลงทุกวันที่วิ่งคือทำเงิน แต่ถ้าเกิดเราตัวใหญ่เพล ก็ทุกวันที่วิ่งก็มีแต่กินน้ำมัน
ผลาญไป
ขอบเนี่ยเป็นหนังตรงกลางเนี่ยเป็นผ้ามันจะทำความสะอาดได้ง่ายเป็นเรื่องของสุขอนามัย ส่วนผ้าตรงนี้นั่งแล้วมันจะไม่ร้อนครับแล้วก็ตรงนี้ลองจับดูครับข้างในจะเป็นแอร์ lumbar ครับเป็นลมครับพนักเราเนี่ยจะไม่ได้สัมผัสกับตัวที่เป็นพนักโดยตรงเพราะฉะนั้นนั่งแล้วเนี่ยมันจะ ลดการเมื่อยล้าครับผมตัวเรื่องของเข็มขัดนิรภัยก็ต้องเป็น 3 จุด กฎหมายเขาจะบอกแค่ 2 จุดพาดบ่าแต่
นี่ดีมาก
3 จุดเนี่ยมันจะช่วยชีวิตคนได้มากกว่า
ครับ
อย่างข้อกำหนดกฎหมายทั่วไปรถบัสเนี่ยจะต้องมีกระจก tempered glass ครับก็คือกระจกที่เคาะแล้วก็ร่วงเป็นเม็ดทรายเนี่ยอยู่แค่
คอแล้วก็ร่วมเม็ด
2 บานต่อชั้น แต่ของเราเนี่ยเลือกที่ใช้เป็น tempered glass ทั้งคันเพราะเราคิดว่าเสี้ยววินาทีทำไงก็ได้ให้ผู้โดยสารเนี่ยออกได้เร็วที่สุดที่สำคัญรถคันนี้ครับจะมีระบบติดตามยานพาหนะ
รวดเร็ว
GPS ครับผมแล้วก็มีเรื่องของการ record ภาพและก็เสียงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยที่บริษัทจะมีตัว control room ครับที่บริษัทเนี่ยก็จะสามารถ record ภาพและเสียงเนี่ยเขาก็รู้นะครับว่าเราคุยอะไรกันส่วนหนึ่งก็คือจะมีกล้องไปที่ตัวพนักงานขับรถเพื่อจะคอยมอนิเตอร์พฤติกรรมการขับขี่ของเขาเพื่อให้ขับขี่ปลอดภัย
โอ้
แล้วก็มีเรื่องของตัวกล้องที่เป็น ADAS ครับถ้าเกิดว่าทันทีที่เขาหาวก็จะมี notification เตือนเราเขาสูบบุหรี่ก็เตือนเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเริ่มง่วงพวกนี้ก็จะมีระบบเตือนเพราะฉะนั้น
อันนี้แบบเมือง
โอ้โหครบเครื่องครับ
นี่นะฮะ
ขอบคุณครับ
ถ้าครอบครัวเรามาแล้วมีรถที่ปลอดภัยแบบนี้มันอุ่นใจมากเลยนะ
นะฮะโอ้โหโอเคงั้นเดี๋ยวพวกเรากลับไปที่สตูนะครับผม
ครับผม
เชิญครับ
ถอยแล้วครับพี่ถอยเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วถอยแล้วครับ
โอ้โห
เอกพี่เอกไอ้มือ โอ้โห
ก่อนเข้ารายการนะไอ้คนนี้เอามือถอยเข้าจอบอกว่าเฮ้ยเบนซ์จริงจังนะวันนี้ไม่เล่นนะ แล้วดูเนี่ยเอารถมาเล่นนะเมื่อกี้กูยืนดูอยู่
ที่จะให้ดูนะครับก็คือรางวัลการันตีนี่ได้จริงๆนะฮะ
นี่
อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมนี่ เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการนะครับโดยเฉพาะในเครือข่ายของสสวเองเนี่ยนะครับก็มีสิทธิ์ที่ได้รับรางวัลแบบนี้เช่นเดียวกัน
ครับ
ก็เนี่ยได้โค้ชดีๆได้รุ่นพี่คำแนะนำดีๆไปก็ไปพัฒนานะครับแล้วก็รับรางวัลการันตีกันแบบนี้
อืม อืม
วันนี้ใน SME Secret จับเคล็ดรวย MASTER ครับขอเพิ่มให้อีกสักหนึ่งแผ่นก็แล้วกันนะครับ Certificate ว่าวันนี้ฮะเราได้รับความรู้จาก
โอ้โห
master ตัวจริงเรื่องของการทำธุรกิจรถบัสเพื่อการทัศนาจรนะครับเดี๋ยวพี่แอนนะครับมอบ certificate จากรายการของเรานะครับมอบให้ Thanatwit Travel ครับผั
ขอบคุณคร บ
มต้องติดตามนะว่าคราวหน้าเนี่ย master จะเป็นใครและความรู้เรื่องอะไรครับจะมาช่วยพัฒนา SME อย่างพวกเราแต่ว่าสำหรับใครที่กำลังทำธุรกิจ SME อยู่นะครับแล้วอยากจะพัฒนาธุรกิจของตัวเองโดยมีโค้ชเป็นสสวอย่าลืมนะครับถ้าใครอยากทำธุรกิจ SME แบบนี้แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรก็ติดตามสสวได้ที่แอปพลิเคชัน SME Connect Social Media Facebook Osmep สสวเว็บไซต์คลิก www.sme.go.th หรือยกหูโทรหา call center ของสสว 1301 ได้เลยครับทุกธุรกิจต้องการความสำเร็จและความสำเร็จย่อมมี Secret เป็นของตัวเองติดตามได้คราวหน้ากับ SME Secret จับเคล็ดรวย Master
ธนวิทย์เนี่ยเหมือนเป็นผู้ประกอบการที่ ติดต่อกับเรามานานนะคะเราเห็นการเจริญเติบโตของเขาตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะคะ ตอนนี้เติบโตไปจนถึง 300-400 ล้านแล้วนะคะเพราะว่านำเอาความรู้ทางด้านการแพทย์และบริการต่างๆเข้ามาใช้เป็นจุดที่สร้างความแตกต่างให้กับ ลูกค้าที่มาใช้บริการรถ EV ก็ถือเป็นหนึ่งในธุรกิจสีเขียวนะคะซึ่งจะมี carbon footprint นะคะรวมถึงขายคาร์บอนเครดิตหรืออะไรต่างๆตอนนี้ทางภาครัฐก็ ทำนโยบายออกมาเพื่อตอบโจทย์แล้วก็ส่งเสริมผู้ประกอบการทางด้านธุรกิจสีเขียวมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดภาษีการนำเข้านะคะหรือว่าการผลิตรถ EV รถไฟฟ้าเนี่ยก็มีแต้มต่อให้หรือมีเงินสนับสนุนให้แล้วก็ยังรวมไปถึง Green Loan ก็คือมีเงินกู้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะสำหรับธนาคารของภาครัฐเองค่ะ Thanatwit Travel เนี่ยสามารถที่จะมาใช้บริการหรือว่ามาปรึกษาเราก็ยินดีนะคะที่จะให้คำปรึกษาอย่างต่อเนื่องค่ะรวมทั้ง SME รายอื่นๆด้วยนะคะที่มีความคิดที่อยากจะประกอบกิจการหรือธุรกิจที่เกี่ยวกับ Zero Waste หรือว่าจะเป็นพวก Green Energy หรือเป็นเกี่ยวกับ Green Product นะคะได้ทั้งนั้นขอให้เข้าร่วมเป็นสมาชิกเพื่อรับสิทธิประโยชน์ในทาง SME Connect Application นะคะเพื่อเชื่อมโยง SME กับบริการสสวนะคะสามารถลงทะเบียนผู้ประกอบการ SME One ID เพื่อเชื่อมต่อโอกาสสู่ลู่ทางแห่งความสำเร็จสสวยังมีข้อมูลดีๆเพื่อ SME ยังมีอีกเพียบค่ะ